มาจ้าพี่น้องจ้าตำซั่วกุ้งสดนะคะ นี่ฝีมือพี่ตะวันอีกแล้วแจว นี่คือน้ำพริกกะปิพี่น้องจ้าไข่เจียวนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเสิร์ฟร้อนๆพี่น้องปลาทูจ้ามามาจ้ามากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อังบองไปสุขุสุขคนจ้า
สวัสดีคร บพี่น้อง
มาพอกันที่อีกแล้วจ้าพี่น้องกับ
แซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ
<laughs> มาพี่น้องจ้ามือนี้น้องดอมกับแม่น้องดอมแวะมาหานะคะ ก็เลยจัดตำกุ้งสดนะพี่น้องจ้าพี่น้องหลายผู้หลายคนคือถอนเนาะมาจวดจวดน้ำกัน
คือบ่เห็นเจ้าปานใด บ่หยับมาอีก
อืมไม่เป็นยังหรอก
หยับมาพี้
กินก่อนอันพี่ๆกับน้องกินที่หลัง
กินก่อนครับ เอาเอาอิหยังนี่
คือมาละ
อืมสวัสดีค่ะ
ไปใช้มามือนี้คือได้แวะมาหาน้อง
โอ้ย ไปหาซื้อของมาก็เลยแวะหาเสร็จแล้วคิดฮอดเนาะบ่เห็นหลายมื้อ
อืม อืม
บ่บ่
อืม
มันมาใส่นี่
<laughs> มาใจนี้แต่มือวันเกิด
อืม วันเกิด
แล้วนี่ก็ตามกฎหมาย
ครับผม มาครับพี่น้องน้ำพริกกะปิ
อุ้ย แบบบ่ได้กินโดนแล้ว
มาเลือกจากกินข้าวน้ำกัน
บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง
อืม
กินข้าวเดียว
พี่ดอมกินเลยลูกพี่ดอม
ครับ
จวดจวดเออพี่น้องกินน้ำในลูกบักละ
มากินด้วยกันนะคะพี่พี่ป้าป้านานา
ครับนั่นแหละเออบอกกับพี่น้องพี่น้องขึ้นฮอดขึ้นฮอดดอมขึ้นฮอดพี่น้องอยู่บ่
ถึงครับ
อื
อืม
มเฮ็ดหยัง
คือแซ่บแต่ว่า
อืมอืม
<laughs>
อืมตัวใหญ่เลย
เส้นค่ะเส้น
โอ้
อืม
กุ้งไว้ไหนคะไม่
อร่อยปะ
สุดยอดเลย
ทิพย์
สุดยอดเลย
ไม่ครับ กุ้งไว้ไหนคะ
หืม
กุ้ง
เอาวางไว้ไม่ได้หรอก
เอาไปในอ่าง
อืมครับ
อืม
อืมถามแบบนี้ครับ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม แบบน้ำพริกกะปิ
คลิปนี้บ่ค่อยเห็นดิบเลยให้เบิ่งน้องดอมไปเลย พี่น้องคือหอน้องดอม
อะไรคะ
ขาเขาจะเขาลุก อืม
อร่อยมากเลยครับ
อืม มากินโดยเฉพาะเลยมันนี่กุ้งสดเนี่ย
อยากกินโดยเฉพาะเลย
แวะกินโดยเฉพาะเลย
อืม
พี่น้องพากันได้หยังกินแลงเนาะ ทั้งนี้ นี่เด้อครับน้ำพริกกะปิโอ้หลายแนวอยู่เดะเนี่ย
อืม อ้าวอะไรบ่
อืม
อันนี้สิแล้วแรกแล้วเนี่ย
อืม แนวแลงนะครับ
หนาอยู่ข้างหลังพี่น้องกำลังหั่นของให้
เพิ่นบ่เห็นดอก
บ่เห็นหรอก
สวัสดีค่ะเพิ่นบ่เพิ่นบ่เห็น
สวัสดีค่ะเพิ่นอยู่เพิ่นบ่เห็นหน้าว่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เด้เห็นอยู่น่ะ
นี่คุณน้าคนสวยคุณน้าเสียนสวย
ค่ะ มาเฮ็ดหยังซอยหลานค่ะมื้อน่ะ
น่ะ เพิ่นมาเฮ็ดครับพี่น้อง
จ้ามาเฮ็ดมาเฮ็ด
อืม
อืม
อืม เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ด
อื
เด็ดเด็ด
ม
อันศัพท์ศัพท์เฮ็ดมันมีที่มาที่ไปอยู่เด้อพี่น้องก็เลยพากันหัว
อืม
โอ้ยหูดี
บัดพี่น้องสิว่าเว้าอิหยังเฮ็ดซื่อๆก็บ่ก็หัวนะ
หูดีนี่
ที่มาก็อุบไว้ก่อนพี่น้อง เซอร์ไพรส์อีกคือเก่าบ่
คือเก่า
มีเป็นหยังสิบ่มี
ตอนแรกน้องลิซ่ามาซอยแต่เมื่อแล้วก็หาโมงครึ่งจ้ะ
ตอนเว้นตอนนั้นตอนเว้น
เออเออตอนเว้นตอนเว้น
อะไรอ่ะ
ลูกค้า
ทำไมได้น้อยจังอ่ะ
เขาจะซื้อซ้ำหน้า
บ่ ถามเงินไปก่อนพี่น้อง
น้องดอมมากินเขาไว้พี่น้องคนอยากกินอันเนี้ย
ไม่ใช่ที่เป็นของมือเลย บ่ได้ค่ะตอนน้ำหอมก็บ่ได้
อืม
เวลาค่ะเวลาพี่เห็นไง
ญี่ปุ่นหลายที่กระตา
มันอยู่บ่มันมีมื้อนี้
อืม
ขายดีบ่มื้อนี้เป็นได
ขายอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณทุกพี่น้องมากอุดหนุนครับ นี่ก็ถือว่า ผลตอบรับดีเยี่ยม ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
หาเงินถึงคิว
เราก็พยายามรักษามาตรฐานไว้ แบบนี้ ตลอดไปครับ
ก็สิเกิด มันจะลงขวด
อะไร ทัพพี อยู่ในหม้อก็บ่มีมันมา
ข้างหลังเพิ่นโซเรื่องนั้นลักของกันพี่น้องลักทัพพี่กันไปเล่นแล้ว
โอ้ย แม่ครัวว่านี่กะจ้าไปเฮ็ดจังใดพี่น้องพี่น้องเฮ็ดแล้วก็ทับเพียกเอ้ยทับเพียกทับเพียสั่นทับพี่ก็ไปเสื่องเจ้าของอีก
เริ่ม
หาสตบัดเนี่ย
เริ่มเพี้ยแล้วล่ะ
แล้วมันกันละเพียซะมันเนี่ย
ทั้งเฮ็ดทั้งเสือง ทั้งเฮ็ดทั้งเสืองเดี๋ยวขอ
อืม
ทั้งเฮ็ดทั้งเสื่อง
คือกันกับผมเหรอมื้อนี้หาโทรศัพท์เบิดมื้อ
เนี่ยเนี่ยมึงบ้านนี่เดี๋ยวหาเลย
เอาอยู่ก็พี่น้องไม่เห็นจานเขานั่งอยู่ออก
มันจะตีตีระบบไม่กี่
แม็กกี้
ไม่ติดเลยแล้ว
ยังไม่ติดติดแต่อันภูเขาทอง ตอนนี้กำลังไล่คำแล้วเขากะ จัดของถึงสั้น
เกือบไม่มีหน่องพี่น้อง เกือบไม่มีหน่องไม่เอื่อยไม่หนา มาซอย เมื่อนี้แม่น้องโน้ตเติมกว้างให้ เติมปั๊บแบบแป๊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 บเจ็บแป๊บเดียวแล้วพี่น้อง
อืมใส่ใส่ อะไร มีสา
อืมครับ ก็เห็นบางสิ่งเขาแรงเว้ย แต่ร้อนเลยพี่ตะวัน
โอ้สว่าบ่กินข้าวแลงว่าซั่นพี่น้องพี่น้อง
พี่ตะวัน เยอะ
จานนี้จิจะกินเหลือบ่นะ
อืม
เสียงอะไรอ่ะ
จังยังน่ะ
อืม
หนังป้องแป้ง
มันก็ว่าโคกกับสากนี่คือจะดังทันที
อืม โคกเหล็กบ่เนาะ
โป๊กแก้ว
อืม
มีน้ำไหมคะ
มีน้ำไหมครับ น้ำกับแม่นุ่มไงมีหลอดอยู่นะ น้ำเหลืองๆอ่ะลูก
เหลือง เจ๊กห่วย
อืม
หน่อยกินว่าเป็น
มันออโต้ว่า
เอา
จำกินที่ล่ะ
เอาเจ้าเป็นเอื่อยหมูสิอยู่นี่
เป็นเพื่อนหมา
แต่ขนาดเด็กก็หมู
หมาเด็ก
โอ้ยจะไปว่าเด้อ
สูตรยัง
แขวะป้าพี่น้อง กัดจักหน่อยครับ
บักกอกใส่หัว
ฉันจะ
มันจะตบนะ
แลบแลบเงาเลยจ้ะ
นี่นี่เพิ่นจะกินจังซี่พี่น้อง
กินจังมา
อืมปลาทูแข็ง เจอกันก้านมั้ง
หน่วยมากกับบ่มักส่งผมน้องลิซ่า
แอนตี้
อืม
โอ้ยแต่ว่าแต่ว่าหนามักเด้อตาหักดีโอ้ยมือหนา
น้องทอมเลย
เด้อลูก
หนูก็ด้วย
อืมก็ด้วย
เหมือนผู้ชายหันหลัง
หันหันหลังมาไอ้ซ่า
เหมือนพี่ลิซ่าเลย
เนี่ยบักซ่าตอนนี้เห็นหนาใหญ่เลยแหละเปิดบักซ่าเลยอะ
คล้ายๆเหมือนพี่ลิซ่า
ท่องต้องไหนมาจอดรถมือ
ที่รถมาจวดเลยเนาะผู้ใดวะ
เห็นมันเอาลงสตอรี่แล้วเราจะกดกดมันอยู่
เสียใจร้าย
อืม
ผมมันยาวไป
ผมดี
เหมือนบากอ่ะเหมือนบากหรอกบากมันคนหมอยหมอยปุ้ง
เออ
อืม
เป็นไงพี่หน่อยหมอยหมอยปงเหรอบ่
หัวหน้องหัวมวนพี่น้องจ้ะ
โอ้เอออีหลีอันนี้ก็ว่าปากว่าตีทับที่ขู่ อย่ามาว่าฉันนะ นั่งใกล้เฉยๆยังไม่เห็นหงเลย
อืมครับ
อืมลูกค้ามาแล้วบัดนี้
ทำไมคะ
งั้นละท้าย
ติดลิขสิทธิ์เด้อเพลงน่ะ
ตายหัวเราะสู้ฟังเออแล้วคนมานั่งเลย
พี่แต่ว่านางเก้าอี้เก้าอี้ไม่หล่อพี่น้อง นางลงอย่างไรหล่อเก้าอี้เลียนออก
ง่ายกระดา
เงินกี่ทาง ลูกค้า
เดี๋ยวเขาจะเปิดกล้องเบิ่งอยู่
ง่ายกระดา
ลูกค้าสองคนทานแต่บะฮุง ไม่มีใครเห็นมันบ่
จ้าเขาเลยสิว่าเนาะ
ลูกค้ากันก็สิหัวหวนอยู่ดอกแต่ว่าเด็กหน่อยไม่หลุนเนาะ อืม
เขาบ่เว้าอยู่นี่ดอก
อ่ะมันต้องมึนๆเขากันหัวนำเหรอวะ
เขาบ่เว้าอยู่นี่ดอกนะเขาจะบอกอยู่นำเขาหมู่เขาบ่
ว่าย่ายอันนั้น
อืม
อืม
ได้แล้วสู
อืม
ได้อันนั้น
อืมอืมอืมบ่เหมือนกัน
ผู้สาว
อุ้ยมาซอยหลานกับม้วนม้วน
โอ้ ก็บ่ปวกว่า มันฮ้อน
วิ่งเวียนเมื่อผู้มือเอาโลด
โอ้
วิ่งวิ่งเวียนเวียนเป็นจังได้มิ่งมิ่งมังมังเมื่อผู้มือเอาโลดพี่น้องเอ้ยจะเป็นมวนเลย
บีให้นะ บ่ได้เอิ้นแฟนว่าบีเลยพี่น้อง บีปลาทู
บีปลา
เบบีบ่ โอ้ต้มไก่ห่อนย่างคักเลยมาเนี่ย
เอาไม่ลงสดบ่ หมอนี่สดบดเมืองโอ้ยนัวอะไรสด
หัวค่ะ คนไปคนมาเห็นหา
หักยัง
หักหมา
จังหวะ
เอานี่ออกนี่แบบนี้
เออเอา สดได้อยู่บ่
มันจะกิน น้ำแข็งเหรอ
เอาเท่าไหร่ครับ โอเคครับเดี๋ยวอย่างไปเดี๋ยวนี้แหละ
หืม
เงินเรื่องเงินเฮียแล้วไว้ไว้ได้พี่น้อง
เสียเสีย
เรียนโลด
ขอแก้หน่อย
ข้าวแก่น้อย
เฮียดี ไอ้เฮียดี
จะอร่อยแล้วครับ
ตาย้อยเลยอุ้ยอร่อยมากใช่ไหมกินทั้งร้องไห้อุ๊ยน่าสงสาร ยังนัดยังเมื่อคืน
วันพระวันพระ
เออเดี๋ยวจะเนี่ยเซเว่นพ่อคอยเป็นจังไหน
เป็นยัง
หุ่นหวย
เอาไปดูข้างหลังหนึ่งเอาไปดูไปดูไม่ถูกผมเลย
หุ่นหวยเป็น
ปลาเลยจะตัวนะ
หนึ่งตัว
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
ว่าเราบ่มาเอาหรอก
ปลาย่างตัวเดียว
เราบ่มาเอาหรอกเสื้อ
เอามามาเอาใจใจไปแล้ว
บ่ให้ใจ
ฉันบ่ได้ฉันบ่ได้ใจมาเอามาเอาเป็นสันก็มาซีเรียสอะติ
ไปเรียกไปไอ้ตัวนี้ก็เจ้าสองคนเมื่อยบ่
อืม
เมื่อย ทีเนี้ยกินตำบักหุ่งปิ้งปลาค่ะ ราคาพิเศษ
คือยังเอาไปแนะนำเนาะเบิ้งส่งเดี๋ยวไปยัดเหียดหรอครับว่า
สามร้อย
อืม
สมองห้องสี่สิบบาทแถมปลาฟรีจ้าวะเดี๋ยวบอก
อืม ปลาทูบ่ครับ
ก้างปลา
อืมเพื่อจะเข่าให้ค่อย
อืม
เขาแล้วเตรียมของขายจ้ะ
ไอ้ยังก็
คงไม่ได้กินน้ำหุ้มบนละ
แม่น
แซ่บอยู่บ่
แม่กระดูกคนของพวกเราว่าจะกินตำหุ่งโดนเลยนะ
แปดสิบบาท
ไม่ได้
บ่แปดสิบบาท
แซ่บชิมหยังไปซื้อเอาทัดสัน
นะ
ไปซื้อเอา
เอาซื้อๆกัน
ซื้อเอาตัว เฮ็ดเฮียมัน
ซอยดีดีพี่น้อง เมนูเลย
ในควายนี่แหละจี
เนี่ย เป็นเสีย
อืม
เนี่ยเนี่ย บอกว่าเลือดลายปู
โอ้แซ่บ แซ่บเลย แซ่บแซ่บจนลืมเบิ่งกล่องไปกันเลย พี่น้องครับ
จับจับจับ
แซ่บไปเยอะ
อ้าวอันนี้ก็เผ็ดนี่ก็ฮ้อน โอเคเลย
เฮ็ดงานอยู่ทางบ้าน
ขอบอกแล้วว่า
แต่กินหอดทางผิด
อืม
ไปเบิ่งแต่คลิปเอาบ้านอยู่ไก่ซะเด้
อืม
ต่างต่างคนต่างไม่น่าที่
ต่างคนที่ต่างมีภาระ หน้าที่
กินแล้วแล้วเราเอาของสมมาลงคือบักม่วง
อืม เฮ็ดบาปกันเนาะ
ลืมซื้อไปซื้อบางสมเชียวหวานเขาจะปิดไป
ทุ่มสองทุ่มเลย
แก้วร้านขวดนมน้องนี่นี่ก่อน
กินแล้วไปแล้ว
ข้างเลยซื้อค่ะ
อ้าวไอ้ที่พอเอามาบ่
มาขามแหละ
โอ้ยขันเอาขึ้นนั้นมาคือต้องไปเอาลายยาง
นั่นล่ะ
ข้างล่างนั่นน่ะ
ทำไมอาม่าเขาจอดเหรอ
เพราะว่า เอ่อ
ใครเติมข้าวไหม
พ่อแล้วครับ
เดี๋ยว
ตั้งไฮไลท์ไปด้วย
แต่ว่า
เอาตักเยอะก็อยากกินหมดสิคะ
จะได้ของ
อย่าว่าให้น้อง
ก็สำหรับ
อืม
เอาเอาลาลาพี่น้องมันเออมันโดนแล้วตัวเนี่ยไม่ยอมลาพี่น้องลูก คุยกับพี่น้องอะไรพี่น้อง
กินว่ากันกินเพื่อน
ลืมหมดแล้ว
อืม
อืม
สวัสดีพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้
อืมขอพี่น้องคือเต้าของตัวบอกพี่น้อง
หนูไม่มีคำบรรยายเพราะมันเผ็ด
แม่พวกเขากล่องอะไรตาบ้านนะ
ผมบอก โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆสำหรับการติดตาม สองแสบนัวควงสิบของเฮาสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย